ทางร้านเราเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์
ทำแบบนี้มันโกงกันชัด
ผมไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ ทำไมถึงแพงขนาดนั้นน่ะ
กินไม่หมดเขาก็ต้องจ่ายค่าปรับ
ถึงได้ทำตัวสว่าขนาดนี้
นี่ค่ะทุเรียน คืออย่างนี้นะน้อง ทางร้านเราเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์จานแรกอ่ะเราจะเอามาเสิร์ฟ ส่วนจานต่อไปถ้าอยากกินเพิ่มแล้วก็ยกมือขึ้นแล้วก็สั่งได้เลย แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ถ้าสั่งแล้วกินไม่หมดภายในสิบนาที โดนปรับขีดละสองร้อยบาท
ค่ะพูดจบแล้วใช่ไหมคะพวกเราสองคนกินได้แล้วเนาะ
ตามสบายค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ งั้นผมขอสั่งเพิ่มอีกสามภูนะครับ
ฉันเนี่ยค่ะฉันขอเพิ่มอีกสองภูนะคะ
สั่งเยอะขนาดนั้นแน่ใจนะคะ ว่าจะกินหมดภายในสิบนาที บอกไว้ก่อนนะ ถ้ากินไม่หมดปรับขีดละสองร้อยบาทเหมือนเดิม
พวกเราสองคนรู้แล้วค่ะพี่ไม่ต้องย้ำก็ได้
ค่ะ งั้นก็ตามนั้นนะคะ
ค่ะ
โห สั่งมาเยอะขนาดนั้น จะกินหมดภายในสิบนาทีจริงๆเหรอ
พี่ไม่ต้องรีบกินนะครับ ถ้าเรากินไม่หมด เราก็แค่เอาใส่ในกระเป๋าใบนี้ เราจะได้เอาไปกินต่อที่บ้านไง
เออจริงด้วยแฮะแกก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าเอาตามที่แกว่าเลยเลยกัน
ทุเรียนที่สั่งได้ละ แต่ขอย้ำอีกครั้งนะ ถ้ากินไม่หมดภายในสิบนาทีแล้วก็ปรับขีดละสองร้อยบาทเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ครับ เข้าใจแล้วครับ
นี่ของแก ฉันสองขวด อืม อิ่มจังเลยอ่ะ
ผมก็อิ่มเหมือนกันครับพี่ กินต่อไม่ไหวแล้วอ่ะ
กินต่อไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนกินสิฉันว่ารีบเอาทุเรียนที่เหลือพวกนี้ใส่ในกระเป๋าแกดีกว่า เร็วสิ
ครับพี่ ไฟมาครับพี่
ทุกคนคะ ทุกคนเหลือเวลาแค่สิบวินาทีเท่านั้นนะคะ
พี่รีบเอาทุเรียนของพี่มาใส่ในกระเป๋าผมเร็วเร็ว
จะทำแบบนั้นได้ไงไม่เห็นหรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขามองเราอยู่อ่ะถ้าเกิดว่าโดนจับได้เราต้องสวยแน่ๆเลย
สวยแน่ ถ้าพี่ไม่ยอมกินตอนนี้ กินสิพี่กินไปเลย
ฉันกินต่อไม่ไหวแล้วงั้นแกก็กินสิขืนฉันกินอีกคำนะมีหวังอ้วกแตกแน่
ไม่เอาแล้วพี่ ผมก็ไม่ไหวอ่ะ เร็ว รีบออกมาสิ เร็ว
หมดเวลาค่ะ หมดเวลา พี่ว่าละยังไงซะน้องสองคนเนี่ยก็กินไม่หมด
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิคะ
ทำไม มีอะไรอ่ะ
ถ้าพี่จะช่างเนี่ยก็แค่ทุเรียนไปชั่งนี่คะจะเอาจานไปชั่งด้วยทำไมทำแบบนี้มันโกงกันจะชัด
น้องพี่ไม่ได้โกงนะ หรือน้องเนี่ยใช้พี่อ่ะใช้มือหยิบ แล้ววางบนตาชั่งแบบเนี้ยเอาไหม
ไม่ค่ะมือพี่เนี่ยสกปรกมากเลยไปหยิบจับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้
นี่น้อง นั่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่ได้สรุปน้องเนี่ยจะให้พี่ทำยังไง
ก็ไม่ต้องชั่งสิคะ
ใช่ครับใช่ งั้นก็ไม่ต้องชั่งสิครับพี่
ได้ไม่ชั่งก็ได้งั้นพี่เหมารวมแล้วกันภูเนี้ยคิดสามร้อยบาทเอาไหม
โหพี่สามร้อยบาทเลยเหรอ ผมไม่มีเงินจ่ายหรอกนะทำไมถึงแพงขนาดนั้นน่ะ
ไม่แพงหรอกน้องกินไม่หมดเนี่ยต้องจ่ายค่าปรับสิคะ
พี่ครับเหลือแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่เป็นไรได้ไงของซื้อของขายกินไม่หมดยังไงก็ต้องจ่ายค่าปรับนี่น้องไม่เห็นหรือไงลูกค้าของพี่เนี่ยรอกินอยู่น้องรู้ไหมการที่น้องทำแบบเนี้ยมันทำให้พี่เสียเวลามากเลยนะ
พี่ครับผมก็เสียเวลาเหมือนกันนะครับพี่ก็ดูสิเหลือทุเรียนแค่นี้เองอ่ะยังจะปรับอีกเนาะแม่ค้าขี้งก
นี่น้องพี่อะไม่ได้ขี้งกหรอกนะน้องสองคนมากกว่าที่โลภมากอะดูสิสั่งมาตั้งเยอะแต่กินไม่หมดน้องรู้ไหมลูกค้าของพี่เนี่ยที่เขากินไม่หมดเขาก็ต้องจ่ายค่าปรับแถมไม่พอพี่ยังให้ห่อกลับบ้านอีกนะ แต่ดูท่าทางน้องสองคนแล้วเนี่ยไม่อยากจ่ายค่าปรับไม่พอยังอยากหาเรื่องให้อีก
สุดท้ายก็กินไม่หมดจริงๆสินะ
ใครกันแน่ครับที่อยากหาเรื่องอ่ะผมจะบอกอะไรให้นะคนอื่นเขาจะปรับก็เรื่องของเขาสิผมไม่สนอ่ะผมจะกินต่อ
ไม่ได้กินต่อไม่ได้ยังไงซะก็ต้องจ่ายค่าปรับ นี่รีบจ่ายมาลูกค้าของพี่เนี่ยจะได้มานั่งกินต่อ
พี่ครับผมบอกพี่แล้วไงว่าผมไม่จ่ายอ่ะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ
จริงด้วยกินเหลือนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ยังหยวนกันไปเถอะแค่เนี้ยร้านพี่ไม่ขาดทุนหรอก
รู้ได้ไงว่าไม่ขาดทุนป้ายเนี่ยได้อ่านบ้างไหมบุฟเฟ่เก้าสิบเก้าบาทกำไรเนี่ยแทบจะไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าพี่ไม่ได้กำไรแล้วพี่จะเปิดร้านแต่แรกทำไมล่ะครับ อ๋อผมคิดออกละที่พี่เปิดร้านแบบนี้เพื่อหวังจะเอาเงินค่าปรับจากลูกค้าใช่ไหม
คิดแบบนี้กันใช่ไหมดีตอนแรกนะพี่ว่าจ่ายค่าปรับเสร็จแล้วเนี่ยพี่จะให้ห่อกลับบ้านแต่ว่าตอนเนี้ยเปลี่ยนใจละไม่ต้องห่อกลับบ้านจ่ายค่าปรับอย่างเดียวก็พอ เฮ้ย ขีดกว่าๆคิดสามร้อย จ่ายมาจะจ่ายดีๆหรือว่าจะไปจ่ายที่โรงพัก
อุ้ยจ่ายก็ได้ค่ะ นี่ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันก็มีอยู่แค่นี้แหละ
นี่ครับพี่ผมก็มีแค่นี้เหมือนกัน
เห็นพี่อะตลกมากเลยไงค่าปรับสามร้อยจ่ายคนละบาทเนี่ยนะ น้องรู้ไหมถ้ากินไม่หมดก็ต้องจ่ายค่าปรับการที่น้องทำแบบเนี้ยมันเสียมารยาทมากนะกฎมันก็คือกฎค่ะรีบจ่ายมาก่อนที่พี่เนี่ยจะโมโหไปมากกว่านี้
พี่ไม่ต้องมาขู่พวกเราหรอกครับเพราะพวกเราเนี่ยไม่กลัว
ใช่ พวกเราอุตส่าห์มาอุดหนุนร้านพี่ หวังว่าจะได้กินทุเรียนดีๆ กรอบนอกนุ่มใน แต่ไม่คิดเลยนะว่าพี่เนี่ยจะเป็นคนที่ใจจืดใจดำแบบนี้ น่าผิดหวังจริงเลย
ฉันทนดูไม่ได้ละทำไมพวกเธอสองคนทำแบบนี้ มาร้านบุฟเฟ่ต์แต่กินไม่หมดแถมยังมาด่าเจ้าของร้านอีก ที่บ้านไม่สอนหรือไงถึงได้ทำตัวสว่าขนาดนี้
นี่พี่ ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ไม่เคยด่าฉันแรงขนาดนี้เลยนะ แล้วพี่เป็นใคร มีสิทธิ์แล้วมาด่าพวกฉันสองคน
ฉันเป็นใครมันก็ไม่สำคัญหรอกที่ฉันด่าพวกเธอสองคนเนี่ยเพราะการกระทำของพวกเธอมันไร้มารยาท อ๋อ อย่าคิดนะว่าฉันไม่เห็นอะว่าพวกเธอสองคนอะแอบเอาทุเรียนใส่ในกระเป๋าอะ
พี่พูดอะไรอ่ะทุเรียนอะไรไม่มี
ใช่ อย่ามาใส่ร้ายพวกเราสองคนแบบนี้นะพี่
ฉันไม่ได้ใส่ร้าย ฉันพูดความจริงถ้าพวกเธอสองคนไม่ได้ขโมยไปอ่ะก็เปิดกระเป๋ามาดูสิ ฉันเปิดเอง
มานี่ โห มีทุเรียนจริงด้วย เนี่ย น้องสองคนอะทำแบบนี้ทำไม
<laughs> เออผมว่าทุเรียนของพี่เนี่ยอาจจะกิ้งแล้วก็หล่นเข้าไปในกระเป๋าผมอ่ะเนาะพี่ดาเนาะ
เออใช่ค่ะ พวกเราสองคนไม่ได้มีเจตนาหลอกคุณเลยนะคะ
เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะยอมรับความจริงให้มันจบๆไปเถอะ อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ พวกเธอสองคนอ่ะก็อายุยังน้อยถ้ายังไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยแล้วก็รับรองไม่มีใครคบด้วยแน่นอน
ก็ช่างหัวมันสิคะ ฉันจะใช้ชีวิตยังไงหรืออยู่ยังไงเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน พี่มาเสือกอะไรด้วยอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลย คุณคะอย่าพูดกับเด็กเมื่อวานซืนพวกนี้เลยค่ะพูดไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะเด็กพวกเนี้ยมันต้องเจอฉันฉันเนี่ยจะสั่งสอนให้พวกมันนะหลาบจำอีกค่ะ
ออกไปเฮ้ย ออกไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่พี่จะทำอะไรของพี่อ่ะ
โอ๊ย ใช่ทำอะไรของพี่เนี่ยเอาเปลือกทุเรียนมาให้พวกเราทำไมเฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ใช่ อยากกินทุเรียนฟรีมากไม่ใช่หรอ งั้นก็กินเปลือกทุเรียนแทนแล้วกัน กินให้หมดนะถ้ากินไม่หมดห้ามออกจากร้าน
พี่จะบ้าไปแล้วหรือเปล่าให้พวกเราสองคนกินเปลือกทุเรียนเนี่ยนะไม่เอาอ่ะผมไม่กิน
ใช่ค่ะ ใครเขากินเปลือกทุเรียนกันอ่ะ ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่กินอ่ะ
หยุดพูดได้ละแล้วก็กินเข้าไปจะกินเปลือกทุเรียนหรือว่าไปนอนในคุกล่ะจะให้พี่เนี่ยโทรเรี รียกตำรวจเลยไหม เอาไหมล่ะ
เออไม่ต้องค่ะพี่ ฉันกินก็ได้ค่ะ กินอันนี้เลยค่ะ
เออ กินก็ได้ครับ โอ้ยโอ้ย
แค่เห็นก็เจ็บปากแล้วอ่ะ กินเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้
เออ กินเข้าไปเลย กินเข้าไปเยอะสมหน้า
คนแบบเนี้ยมันต้องโดนสั่งสอน เปลือกทุเรียนอ่ะกินให้หมดเลยนะ รู้ไหมว่าพวกเราอ่ะรอนานขนาดไหน ใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่
กินให้หมดเลย
กินให้หมดเลยนะ เด็กเมื่อวานซืนอย่างพวกแกเนี่ยต้องโดนสั่งสอนแบบนี้แหละ กินสิ รออะไร
โอ้ย
โอ้โห